ใดไม่ได้ทานอาหารก็มาที่โรงครัวโรงทาน
โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังย่างหาเวทีนะครับว่า
นะหรือว่า นะ น้องอาหางเครื่อง
อยู่หม้องใดนะครับ
นะครับนะระเบียบ
ก็เดี๋ยวย่างไปเวทีกันเลยนะครับพี่น้อง
วาทศิลป์ นะครับ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน
ตอนนี้ก็เห็นเวทีแล้วนะครับ
เพื่อให้พ้นจากความทุกข์
ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็กำลัง
นะถึงสุขอันเกษม
จัดแจงของกินของซื้อนะครับ
นะสาธุอนุโมทนา
พู้นเวที
นะคุณพ่อหลวงแม่หลวง
ตอนแรกยังคิดระแวงอยู่เดะพี่น้องว่ามาถูกงานบ่เพราะว่ามันบ่มีป้ายเนาะ
นะลูกครัวหลานครัวทั้งหลาย นะตื่นเป็นรุ่งเช้า
จับ GPS มาวัด
นะหลังชนฝาหน้าชนไฟ
สัน ตันบ่
นะปรุงอาหารได้กินปรุงอาหารด้วยใจใจ
พอมาฮอดแล้วย่างเข้ามาเห็นสังกะสีแล้วรู้สึกโล่งใจนะครับ
รสชาติที่กลมกล่อม นะโรงเรียนนี้นะครับนะ ได้ไปหัน
อยู่ไสน้อ เขาตั้งเวทีบ่อนใดบัดเนี่ย
นะเรารสชาติกลมกล่อม
แบตก็ใกล้จะหมดนะครับ
นะต้มไก่ ต้มไก่ต้ม
เดี๋ยวไปหาอีแหล่ เดี๋ยวบอกอีแหล่มัน
ก็กลมกล่อมดี นะครับ รสชาตินะครับ แซ่บ ของก็แซ่บอยู่พอ
นี่ไงทีมงานระเบียบวาทศิลป์ นะครับ เขากำลังตั้งเวทีอยู่นะครับพี่น้อง อีแหล่อยู่ข้างหลังบ่วะ บ่แม่นอยู่เทิงรถบัสบ่ เบิ่งทรงคือสิอยู่เทิงรถบัสนะครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวผมลองโทรหานางเบิ่งก่อนว่าอยู่ใดนะครับ ไปโทรหานางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สรุปโทรบ่ติดนะครับ คิดว่าน่าจะนอน นางคือสิเมื่อยล่ะมื้อคืน มื้อคืนก็สอดแจ้งเนาะ อยู่โคราช บัดทีนี้ก็เดินทางต่อมาปราจีนบุรี ห่างจากนี่ก็สิประมาณ100กว่ากิโลเนาะ 100 100-200 กิโลเนี่ยโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวรอนางตื่นนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการตั้งร้านตั้งเวทีนะครับ สำหรับใครอยู่ใกล้นะครับ ปราจีนบุรีก็มาได้นะครับพี่น้องที่วัด สันตัน สันตันบ่ สันตันนั่นแหละ เขาเอิ้นอิหยังนะ วัดใหม่ตะเคียนทองบ่ ในแมปใน GPS นะครับบอกอยู่ คิดฮอดบรรยากาศเก่าเนาะ <coughs> ก็จั่งซี้ล่ะ คือสิเป็นนำกันซุวงอะ น่าสิแบบเดียวกัน แต่ว่าวงนี้ดีแหน่ เพราะว่าเขาให้นอนเทิงรถได้ เขาสตาร์ตเครื่องให้นอนเทิงรถเลย อันเนี้ยดีอยู่ คิดว่าดี เพราะว่าให้มันได้นอนเต็มอิ่มเนาะ เซาเมื่อยเนาะ บ่แม่นว่าฮอดงานปึ๊บให้ลงปั๊บจั่งซี้เนาะ ลงมาแล้วก็จักสิหาบ่อนนอนได้บ่ได้ อันนี้เว้าถึงในรูปแบบเก่านะครับ ที่เคยอยู่มาก่อน แบบนั้นไม่ค่อยเวิร์กนะครับ ลงมาแล้วหาร่มไม้ร่มไหล ร่มไม้ร่มไหลจั่งซี้ ก็ต้องมาลุ้นอีกเดะว่าอากาศมันสิร้อนหรือมันสิเย็น เย็นก็อยู่ได้ ร้อนก็อดสาอยู่นะครับ อันเนี้ยเลิฟเลยเนี่ย แบบเนี้ยดีเลยนะครับ ถ้าทุกวงเฮ็ดแบบนี้ได้ก็ดีคือกัน สตาร์ตเครื่อง เปิดแอร์ให้นอนเทิงรถจั่งซี้ มันดีเลย มันแบบ มันดีที่สุดแล้วว่าไป เอ้า นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ วงเขามีเครนพร้อม ฝุ่นพี่น้อง โอ๊ย เบิ่งบรรยากาศกันก่อนนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการส่งข่าวว่ามาฮอดแล้ว มาถึงแล้วนะครับ บัดนี้ล่ะพี่น้องก็สิได้เห็นนางปลายฟ้าพร้อมกัน อันนั้นก็เป็นชุดนะครับ ทางแดนเซอร์ทีมงานเอามาตากไว้นะครับ เพื่อที่สิให้มันแห้งบ่อับนะครับ เมื่อยเดะ เมื่อยแรงเดะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเดะ แต่ก็ต้องอดสาเอานะครับ เมื่อกี้เห็นหมู่นางอยู่นะครับ ย่างไปอาบน้ำ แต่เห็นเขาบอกว่าเหมือนนางสิยังบ่ทันตื่น บ่ปลุกนะครับ ให้นางไปนอนเต็มที่ของนาง แบบเต็ม ก็สักประมาณ 5-6 โมงเนาะ นางน่าสิตื่นขึ้นมาแต่งหน้า ตอนนี้ประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ รออีกชั่วโมงเดียวบ่เป็นหยังดอก มื้อนี้น่าสิได้อยู่สอดแจ้งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสิแวะบ้านแม่ บ้านแม่อยู่อำเภอเมืองนะครับ ใกล้จากนี้อยู่ เพราะว่าบ้านผมเองมาจากหั้นมาพี้ก็ 100 กิโลนะครับ 100 กิโลเมตรเดะ เดินทางมาเนี่ย บ่แม่นว่าใกล้ๆ เดะพี่น้อง ไกลอยู่ แต่ว่ามันไกลที่สุดแล้ว ใกล้ที่สุดของคิวงานแล้วนะครับ ที่เหลือก็บ่มีบ่อนให้ไปแล้วนะครับ มันมีอยู่ ใกล้อยู่ แต่ว่าก็ 100 อัปนะครับ ไปได้บ่ก็ไปได้นะครับ แต่ก็ได้สิ ทั้งน้ำมันเอย ทั้งการเดินทางเอย อิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีธุระหรือบ่คิดฮอดกันอีหลีก็บ่ได้มานะครับ อันนี้คือตั้งเป้าไว้ว่าสิมา สิมา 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 สองสามรอบแล้วนะครับ หัวแต่ได้พ้อกันรอบนี้นะครับพี่น้อง ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ได้มาเห็นทีมงานเพิ่นก็รู้สึกดีใจนะครับ ได้เห็นการทำงาน ว่าสิเป็นทีมคอนวอย ทีมจอ LED ทีมเครื่องเสียงเอย อิหยังจั่งซี้นะครับ มีฮอดเครนนะครับ ก็พาชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง คือจั่งถ่ายอยู่สาวน้อยหั้นล่ะ <laughs> ถ่ายแบบเดียวกันเลยนะครับ ระหว่างรอนางนะครับ นั่นน่ะ เขาก็หิ้วถังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตอนผมอยู่ก็เวลานี้นะครับ หิ้วถังออกมาหาอาบนงอาบน้ำ บ่ค่อยมีดอกเวลานะครับ ถ่ายคลิปยังยากเลยนะครับพี่น้อง กำลังแนมหานางอยู่ว่าอยู่ไสหม้องใดนะครับ สิตื่นก่อนเวลาบ่ ถ้าตื่นก่อนก็ดีเนาะ ก็สิได้เห็นกันก่อนนะครับพี่น้อง ในทีมงานนี่รู้จักอยู่ประมาณสองสามคนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ดีกว่าบ่รู้จักไผเลย นะครับ สำหรับไผอยู่ใกล้ๆ นะครับ ก็มาได้นะครับ ที่วัดสันตันนะครับ อยู่อำเภอเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขับรถมาแต่นั่นประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงจากหม่องผมอยู่เด้ ขับมาก็ 80 90 โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลงไว้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอนางมา เดี๋ยวผมก็สิเซฟแบตเตอรี่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นนางแล้วสิบ่มีแบต ถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ ก็ลงไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย รอติดตามเด้อ